พอดีเลยเหรอ หญิงหนึ่งราย นะครับ ออกนะครับกับอุบัติเหตุ บนถนนสายวัดศรีวรีน้อยใกล้เคียง นะครับเป็นเหตุทำให้หญิง ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ดังกล่าว เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ นะครับเบื้องต้นยังไม่ทราบ ป๋าจอดนานยัง จอดจอดตรงนี้นานยัง
นะครับยัง ไม่ได้ผมชะลอมาว่าจะกดตังค์อ่ะ
อ๋อจะจอดกดเงิน
อ่าใช่ครับ
มาจากไหนอะครับ
มาจากไอ้คลองเตยครับ
คลองเตยจะ
จะไปรับตู้ที่ไอ้ ลานฝากตู้เจเจโอนี่ครับ
อ๋อ กำลังจะจอดกดเงิน
ใช่ครับชะลอชะลอมาจะจอดกดตังค์
จอด อืม
พอสักพักได้นึกว่ายางระเบิดทีแรกโครมเอ้าเฮ้ย
ครับ
มันไม่มีรถมอไซค์มาเลยนะ
ก็เลยลงมาดู
ครับก็เลยเอ้าแล้วพี่คนนั้นก็ร้องเอ้าชนรถชนรถชน นะครับพี่มอไซค์วินนี่นี่พี่มอไซค์วิน
ครับ เห็นยังไงอะครับ
เพราะ มันมาอย่างเร็วเลยพี่ มันมาซื้อของมาแล้วมันมาอย่างเร็วเลยก็เรียกว่านึกว่ามันจะเลี้ยวออกไม่ออก มันก็เลยเอาเลยครับชนกับท้ายเลย
อ่า รถจอดนานยัง
นานแล้วครับนานแล้วสิบกว่านาทีแล้ว
รถพ่วงจอดนานแล้ว
สิบกว่านาทีแล้วครับ เขากดตังค์ได้สิบกว่านาทีแล้ว
อืม
เขากำลังเข้าไปกดเลย
ครับ
พักเดียวผมก็ว่าเอ๊ะรถยางระเบิดหรือเปล่า มันมันไม่ใช่ครับมอเตอร์ไซค์เขา
เสียงดังมากไหมครับ
ดังมากครับ
ลูกพี่ขับตามหลังเขามาเหรอ
ผมอะแต่แรกอยู่หน้าเขา
อ่า
แล้วเขาอะออกขวาไปแล้วเขาก็ตบซ้ายเข้ามาแล้วก็ซ้ายเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อัดนี่ลอยเลย
มาเร็วไหม
เขาอะมาเร็วตัวเขาเองมาเต็มเครื่องเลยครับ
ครับ
คือเขาเหวี่ยงขวาแซงผมขึ้นไปแล้วเขาก็ตบซ้ายค่อยๆค่อยๆเข้ามาเข้ามาซ้ายนี่แล้วก็ชนเนี่ยครับ
อ่า เห็นเห็นแต่จ่าเลย
ที่ผมเห็นเนี่ย